ชวนทุกคนมาฉันที่ชุมพรและนี่คือ HappyBar อยากจะบอกว่า ว้าวมาก
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปตามรอยเดินป่าเดินดงกันนะครับ ที่เขาทุ่งยาง โอ้ย รอบนี้ไม่ธรรมดาแน่ บอกเลย มีแต่เสียงหัวเราะ พร้อมแล้วก็ไปดูกันครับ
ตามมา
จับใจถึง
อีปกติอะไม่ได้ขึ้นเขานะ เขาขึ้นเราตลอด เอ นี่ ไอ้ห่าจริง รองเท้าผ้าใบกับใจตึงตึง นี่ โอ้ นี่
เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงนั้น ขึ้นไปข้างบนนะ เกาะนั้นน่ารักนะ นี่นะครับ เป็นวิวนะ ขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ จะประมาณนี้ เอาละครับ ถึงในช่วงไต่เชือกนะครับ
ขึ้นเขา ขึ้นเขา ดูสภาพคนพร้อมกับคนไม่พร้อมแล้วกัน หอบ รู้สึกว่าหอบ ไปโลยังขึ้นอีกเยอะ
นี่เราไปทางนู้นเหรอ
ใช่
มาถึงจุดชมวิวชั้นที่ 1 นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวชั้นที่ 1
ชันหน่อยครับ ต้องระวังนิดนึงหน่อยนะ ชันมาก
นี่นะครับ เป็นหน้าผาสูงนะ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวชั้นที่ 1 เราไปต่อชั้นที่ 2 กันเลยครับ ไปอ่ะ
ช่องแคบเลยขึ้นยาก
ไหวไหมครับ
ไปไหมครับ ไม่ออกเก็บอาการ
จะลงรองเท้า
จับละมุ้งลากไม้ไว้นะ จับให้ดีมั่นๆ ไม่ต้องรีบ
เริ่มขึ้นมาไกลทางเริ่มชันนะครับ
ฮะ
ใช่
อืม เออ
ถูกต้อง
จับไว้ จับแน่นๆ แข็งแรง แข็งแรง
ป้ายอ่านว่าอะไร จุดหมายยังอีกไม่ไกล พี่อีฟไปเห็นแม่สภาพนี้พี่อีฟบ่นแด้
กลับทางไหนวะ
เอาขาขึ้นก่อน เออเอาขาขึ้นมาทีนึงก่อน ปึ๊บ
น่าจะมีรีสอร์ทอยู่แบบอย่างนั้นนะ เอามาสองรอบแล้ว ถ่ายป้ายนี่ยัง
ถ่ายเป็นวิดีโอไว้
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีนะ จากที่ไม่คิดว่าจะขึ้นถึง
รู้สึกยังไงบ้างครับคุณอามครับ
ดีค่ะ
ชิวๆ
ไม่เคยทำอะไรแบบนี้
กล้องพี่มันลวน
แล้วนะครับ เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ บนยอดเขาทุ่งยางนะครับ ให้ดูวิวนะครับ
สวยอะ อยาก ภูเขา
สวยมาก
วิ่งเนี่ยมันจะแหวกนะ เดี๋ยววันไหนมาว่างๆเผยจ่ายไปถ่ายชุดบิกินี่นี่ดีกว่า จ่ายมันชอบ ใส่ชุดโชว์เซ็กซี่ออกมาแล้วนะ
ยัง เดี๋ยวก่อน เป็นไงความรู้สึกตอนเนี้ย
เสียว
กูเสียว ตอนนี้ความสูงอยู่ที่ 80,000 ฟิต
อะไรคือ
ครับ ลมพัดมาทีที่ ก็เกาะทีอ่ะ เที่ยวอีกแล้วครับ ถ้าคุณชอบเที่ยวเรามาเป็นเพื่อนกันครับ นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ที่นี่ เขาทุ่งสร้าง ดึงดึง